เอื้อยแห้งบ่ดีอยู่ <laughs> แม่นอยู่ มันหลายหลาย เป็นตะตำบักฮุงแซ่บเนาะ มา สัวสู้กินจักมื้อแน่เด้อ โอ้ยจ้า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะมาเด้อจ้า ไปว่างก็มาเด้อ สวัสดีทักทายว่าสันว่าแม่นจ้าเอื้อย แซ่บบักหูกย้อนเบิ่งเพิ่นกินผลไม้นี่ล่ะจ้าน้องปุ๋ม ฉัน หญิงบักเขือเทศ อากาศดีดีมื้อนี้โอ้ยพี่ก็เอามาแล้วก็ให้ลูกชายส่งทางไปรษณีย์แต่พี่ไม่ขึ้นโอ้ยก็เธอคือบ่ส่งไปให้คิว เพราะว่าวันๆฉันก็อยู่แต่ในครัวทำกับข้าวให้ครอบครัว ที่เธอเฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินน่ะแม่ใช้ซีดปกน่ะแม่หญิง โฆษณาข้าวเสยว่าหญิงของเธอน่ะ ถ้าเปิด เก็บไปน้ำเว้าไปน้ำ คอย บ้านเฮาว่าจังไดเอา ห้าล้านเพี้ยน โบก ก็ผักซีลาวแหมงามงามอยู่แต่เป็นทาง ผักอีตูลาว สวัสดีเอื้อยว่าสั่นเพิ่นว่า ออแซมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ทักทายจาก ชั้นหนึ่ง ชั้นหก เกิดหนึ่งหกปีงัวฉันเกิดหนึ่งแปดแหม ตั้ง ตั้งเจ้า เว้าน้ำต้นไม้หมายถึงว่า โอ้ย หาแต่แนวมาให้หัวแม่น หัวเก็บท้อง ไปนั่งว่านั่งบ่ได้ดอกอดหัวบ่ได้ แล้วขึ้นอีก บริหารนะสิห้าสิบแล้วล่ะเอาละ จัดไป ขนมหลาย <laughs> ครบเทียมนี่บ่ต้อง <laughs> หิว <laughs> ต้องห่วงเลยจ้าแม่นจ้าโอ้ย เก็บไปน้ำเว้าไปน้ำ คอย บ้านเฮาว่าจังไดเอา ห้าล้านเพี้ยน โบก ฉันกินข้าว กะเกลือเห็นบ่นั่นเอ้ยตุ้มคู่แล้วนั่นเออ <laughs> ฉันว่าถ้าเราไปเที่ยวกับ กัน <laughs> กันย่า เนาะ เอิ้นแต่ลูกอยู่นี่ล่ะ ลูกก็บ่มาหา Too far from mommy หืม ไปเที่ยวบ้านคุณลำปางเสื้อผ้าสวยมาก เลยค่ะรัตดาน้องน้องออนเพิ่นว่า จะเก็บไปน้ำตัว มา เลยเพื่อน อยู่อันอยู่อันหญิง มาป่อพระอินง่ายแบบนี้จิเขามาแม่จะ เกษตร แย้ม แมนสวัสดีจ้าคุณรัตดาแอฟ พี่ตุ้มพี่ตุ้มไม่ได้กลับบ้านโดนไปพี่ตุ้ม ฉันมา หลายอยู่ครับประสัน อ่ากุ้นอ่าแซมก็สิประมาณนี้แหละจ้ะกุ้งคิดว่านะจ้ะเนาะประมาณนี้ล่ะ แมนอีหลิ เอาให้ผ่านเลยค่ะน้องกุ้งขอบคุณค่ะส่งกำลังใจครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกเจี๊ยบปิยนันท์สวัสดีค่ะคุยเรื่องอะไรกัน กินแล้วก็อย่าลืม กลืนเด้อ <laughs> ฉันบ่คันได้เฮ็ด สบายดีไหม ผู้ใดสบายดีไหมจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคุณแซมขอบคุณแม่ลำปางที่มาตะกอนมูเด้อจ้ะขอบคุณพี่ตุ้มขอบคุณพี่เมนา ขอบคุณคุ้มอยู่แล้วล่ะ ขายอยู่บ้านแหม ขายอยู่บ้านยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าตัวนี่ว่าได้หน่อยเด้อเธอนั่นละซุปเปอร์เขียมาเป็นละละ นั่งแคท มาโลดยินดีต้อนรับมาโลดมามาเด้อ นั่ง บอบอหญิงอย่าเล่นของดำเดี๋ยวมันสิเข้าโตบ่ได้ขายดีกางเกง กะฮ้อน โอ้พอนี้ดอกนี่ได้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ สวัสดีค่ะพี่ออนอากาศดีใช่ค่ะฉันก็เกิดวันพฤหัสปีกระต่ายหญิง คนกะงาม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมื้อเช้านี่ฉันอยากมานั่งอยู่นี่เลยล่ะ ตะวันคือวานอะไรหญิง มันหนาวนะ ห้องเงาพะนะเยังโอ้ยเขียนนี่ยังกับปอกไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะเงือดไหล ตัดเข่าโฟเซนหมดแหละเดี๋ยวมาบอกแล้วว่าบ่มีผักอีตู้กินมันแล้วก็อย่ามาว่าว่าบ่มีกิน บ่ซอยแล้วบอกมาเอาบ่ ไปที่เธอ ไปบ่ ไป ไปไป ต้นระบาดได้เว้าแล้วเด้ อดหัวบ่ได้ ยามบ่ายค่ะคุณทักทายยามบ่ายค่ะคุณแคท ถ้าแคทหั่นละ กันทรินาผู้ได้ซื้อเพิ่น <laughs> ฉันก็นอนอยู่ที่นอนแล้วหญิงติขอให้ฮักแพงกันไปนานๆเด้อจ้าแม่ ไปเม็กซิโกก่อนสิไปจะเมกา แม่จ้าแม่เซียวกุ้งเพื่อนเป็นตาฮักอยู่แล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่มีนาคน สูงนะแต่ละคนคงเตี้ยก็มู โอ้ย ไม่รู้ว่าแสงอะ ได้แล้วเนาะเอื้อยเอาไปย่าง เมื่อวานเขาย่าง ก็ก็แห้งอดบ่ได้ <laughs> ม่วนคักจ้าน้องแคทเอื้อยเขา เอื้อยเขาหาโต ป๊าดจะโทษยิงเย่เย่เย่ดีใจน้ำ น้ำเด้อ แม่มันเป็น market แม่ บองเขาขายเฮ็ดตัดตัดตลาดนะว่าว่าได้แม่ บัดว่าขายอยู่เฮียนบัดขายได้มึงงึดคักแท้ เออดีเด้อล่ะเนาะ สวัสดีคุณเกษตร แยมเนาะคุณแยมคุณแยมหรือว่าคุณเอิญคุณแซมดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ เนาะ ละ การแข่งเปียกเลยใส่ส่งมันก็ว่าอยู่ตัว โอ้ย ถ้าไปอัน เรื่องใจเย็นเด้อ ไม่เป็นไรค่ะพี่รัตดา no problem spend time with you uh, husband is fine อำนาจเจริญเที่ยวความ ไปได้เบิดสุกหม่อง หญิงฉันว่าสิถามเธออยู่อัน แมนหญิงแมน อาจารย์เห็นแมงวันบ่ได้เด้หญิง พูดกันกับลูกหมาดัดเสียง กะย้อนเพิ่นฮักเพิ่นเด้เนาะ เอื้อยถึงได้ทนพิมพ์ <laughs> เฮ้ย เป็น ทางหน้าหรือทางหยัง สายยุ่มขาดนี่เอื้อยคิดว่าถึงจ้ะ <laughs> เก่าปาติโทนางงามเก่าอีดีล่ะ เนาะ ฉันไม่ได้เป็นนางงามเก่าฉันเป็นนางงามเก่าอยู่ใส่ส่วนสูงกับสูง กดถูกต้อง คนจะลืมคำว่าเติร์ด อืม เติร์ด มันกี่ข้านอยู่เด้อ บักซา มะเขือเทศหลายอยู่นี่ ฉันมักกินมะเขือเทศ แมนมันแสบได้หญิง หญิงเบิ่งบอก ก็คือบ้านคือเมี่ยงเขาได้ ทางพูดมีผาอีตูบ่ ทางพูดมีผาอีตูบ่อัน ให้ดึกไปใส่ก็ดึกบ่บ่มีหยังแม่หญิง ของฉันโอ้ของฉัน เที่ยง